นี่เจ้าหมี
อะไร
นี่จะจ้องกันอีกนานไหมเนี่ยฮะ
เอ้าฉันไม่ได้จ้องมันซะหน่อยฉันมานั่งดูหนังสือเนี่ยว่าจะเอาเล่มอะไรดีเนี่ย
นี่อย่าไปเข้าใกล้มันดิเดี๋ยวมันก็กินเราหรอกไอ้เจ้าหมาดำเนี่ย
ไหนไหนไหนหมาดำอ๋อตัวไหนอะไหนไหน
นี่ไง
ไหนเอ่ยหมาดำหมาดำอยู่ตรงไหนเอ่ยหมาดำอยู่ตรงไหนเอ่ยฮ่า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 นี่หมาดำอยู่ตรงไหนเอ่ย
แน่เจ้าหมี
นี่ อะไร
ตาบอดหรือไงอ่ะก็อยู่ข้างหน้าเองไงฮะ
อ๋อ ถึงว่ามันอยู่ตรงนี้นี่เองรู้ไหมว่าฉันนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไร
ฉันนึกถึงว่าหมาหัวเน่า
เน่ ระวังมันโกรธเอานะเจ้าหมี
คิดว่าฉันกลัวมันเหรอฮะนี่แกได้จริงก็เข้ามาดิเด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 
เน่
เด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 ฮะ
ให้ฉันเปิดประตูให้ไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมันเข้ามาไล่ นี่ฉันเอาซาลาบี้ดีกว่าซาลาบี้
เอ้าไม่กินแล้วเหรอโจ๊กเนี่ย
จะกินโจ๊กทำไมล่ะฉันจะเอาซาลาบี้เนี่ยแสบคอจะตายแล้วเนี่ยจะเอาซาลาบี้เนี่ยจะกินซาลาบี้จะกินซาลาบี้โลโก้มันคุ้นๆนั่นเนี่ยแต่มันอ่านว่าโจ๊ก ถ้าฉันเอายี่ห้อโจ๊กละกัน โจ๊กดีตลกดี
เน่ ตลกมากไหม ฮะ
นี่ตลกไม่ตลกไม่รู้ดูสิมันเดินไปตรงนู้นแล้วเนี่ยมันเดินหนีมุกฉันเนี่ย
เอ้ามันไปไหนแล้วน่ะ
เดี๋ยวฉันไปเรียกมันให้ปะ
ไม่ต้องอย่า
นี่แก
อ้าอ้าว้าอ้า นี่เจ้าหมีเล่นอะไรเนี่ย
เข้ามาไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยว
ต้องออกไปหลังร้านเลยอ่ะไม่ซื้อแล้วเนี่ยไปแล้ว
อ๋อนั่นไปด้วยไปด้วยนั่งไปด้วยอะค่ะเห็นไปเลยแต่ฉันเปิดประตูให้ไปเลยไปเลย
ปะ หวังว่ามันจะไม่เห็นนะ
เงียบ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 เสียงดัง
ปึ๊บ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 
ไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้เร็วเร็ววิ่งไปขับไปสิ
ปึ๊บ เฮ้ยมันไม่เห็น ไปแล้วบ๊ายบาย
มันไม่เห็นมันไม่เห็น เร็วไปเร็วไปเลยบ๊ายบาย
อย่าไล่
รีบเข็นไปดิ รีบเข็นไปสินี่แกให้เข็นไวๆให้ได้ไหมเนี่ยเข็นไปเข็นไป
ทำไมมัน เองเนี่ยตัวหนักอ่ะ
แก อย่ามาโทษฉันสิ รีบเข็นไปสิอะไรมีแรงแค่นี้เหรออ้าวมันกระโดดด้วยมันกระโดดด้วยโอ้
ว้าย อุ้ยมันกระโดดโอ้โห โอ้
เดี๋ยวสิรีบเข็นไปสิ
เองเนี่ยลงก่อนส
ทำไมเข็นช้าจังเลยเนี่ยิ ไม่ลงถ้าฉันลง
หนักตัวเองเนี่ยแหละ
นี่ถ้าฉันลงแกก็เข็นไปตรงนู้นแล้วดิว้า
มันกินเข้าไปอ่ะ
แกคายออกมานะแกคายตาบอดที่ออกมาไป
มันกินอ่ะ
ลุกไปขึ้นลุกไปขึ้นอีกขึ้นไปเอาว้าโดนกินอีกแล้ว
ลุกแล้วดีลุกแล้วดีเร็ว มันกินเราสองคนมันท้องเสียแน่ๆ
สาธุขอให้จกโจกเลย
พูด นี่เจ้าหมีนั่นมันส่วนของฉันนะกินได้ไงอ่ะ
อะไรเรากินข้าวอยู่เนี่ยไอ้ไม่ใช่ข้าวที่เป็นเบอร์เกอร์เนี่ยมีเบอร์เกอร์ก็เป็นไฟแล้วก็น้ำดื่มอยู่เนี่ยก็ของฉันหมดเลยเนี่ย
นี่มันคนละชุดกันนะอันนี้ทำไมเอาไปสองชุดเลยอ่ะ
ว้ายก็ฉันกินไม่อิ่มไงฉันก็ต้องสั่งสองชุดสิ
เอาแล้วของฉันน่ะ
ก็ไม่ต้องกินไง
อะไรเนี่ยกดที่ตู้เอาก็ได้ไม่งอแล้วเจ้าหมี
กดช็อกโกแลตมาให้ฉันด้วย
นี่ ไอ้บ้าเอาอะไรเนี่ย
เอาคิกคากับ potato แล้วก็เอาเดมิสริโอ
อะไรเยอะแยะ มีไม่กี่เหรียญเอง อุ๊ย
อะไรทำไมจนจังฮะวิอะไร
เสียงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไหนดูหน่อยดูหน่อยฮะ
Oh my god!
เจ้าหมีมันตามมา
มันตามมาได้ยังไงอ่ะเฮ้ยแต่เราอยู่ข้างบนนี่
นี่แล้วถ้ามันขึ้นมาได้ทำไงอ่ะ
ไอ้มันขึ้นมาไม่ได้หรอกดูท่าทางหน้าตาอย่างเงี้ยมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องกดปุ่มอะไรที่จะขึ้นมาได้เนี่ย นี่ฉันทำอะไรให้ดู
อะไร
เฮ้ยเก็บโดดไม่ขึ้นตัวหนัก โดดไม่ขึ้นอะไรขึ้นแล้วหนึ่ง สองสาม
นี่ยังจะมาเล่นอีกเหรอมันมาแล้วเนี่ย
มาเด้ดูจีดูจีมีว่ายน้ำเนี่ยว่ายน้ำรอเลยเนี่ยจริงก็ขึ้นมาสิแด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 
ยังจะว่าอยู่นั่นแหละ ถ้ามันขึ้นมาทำไงว้า ว้าว้า
มันขึ้นมาด้วยอ่ะ
ว้า อ้าว
มันขึ้นมาเนี่ย
มันปีนขึ้นมาได้ไงอ่ะอ๋อ ว่ามันปีนได้ด้วยเหรอ
Oh my god!
เดี๋ยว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 ไม่อ้า นี่เจ้าหมีไหนบอกมันขึ้นมาไม่ได้ไง
ก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาแบบนี้บุ๋ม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  แกไปไกลๆเลยฮะ
เจ้าหมี
ขึ้นมาได้ยังไงแกเป็นสไปเดอร์แมนได้ยังไงฮะแกเป็นสไปเดอร์แมนได้ยังไงไอ้สัตว์
ระวังนะเจ้าหมี สไปเดอร์แมน
มีตกมีตก ด้วยด้วยด้วย
นี่
มันมาแล้วมันมาแล้ว
จะลากมาทางนี้ทำไมเล่า
ก็มันมาแล้ว
ไม่ อุ๊ยอ้าว
ดูสิดูมันปีน
<laughs>
นะ มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
เร็ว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 อ้อมรั้วอ้อมรั้วอ้อมรั้ว
อ้อมรั้ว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  โอ้ยมันติดวายวายเละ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 จมน้ำหน้าติดเละเละเละ
<laughs> โอ้ยมันติดอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
เส้นกระตุกเหรอฮะเอบีซีชักกระตุกหรือไงฮะฮะฮะ
ชักกระตุก
ดูสิเอบี จะกระตุก
เฮ้ยเรารู้แล้วถ้ามันปีนได้หมดอย่างเงี้ยเราไปหลบในบ้านมะ
เออใช่ใช่ใช่เราไปหลบในบ้านกันป่ะ
แสดงว่าหลบที่สูงอ่ะไม่ได้ผล
ใช่หลบที่สูงไม่ได้ผลเพราะมันปีนไต่กำแพงได้
ที่เจ้าหมีทำอะไรเนี่ย
ฉันขู่มันอยู่ไง
ปิดประตู เจ้าหมีปิดประตูดูดีเลยดิ
อะไร
ไม่ให้กินข้าวนะทำไมปิดประตูอ่ะ
ปิดก็ได้ปิดก็ได้เธอ
อะไรเนี่
แค่นี้ต้องขู่ไม่ให้กินข้าวด้วยเซ็งเลย
ย เอาเราจะไปไหนเดี๋ยวมันจะกินเราหาของมาบังดิ
แป๊บหนึ่งนะฉันหาของกินแป๊บหนึ่ง
ของกินบ้าอะไรเรามันจะกินเราแล้วเนี่ย
แต่กินอันนี้ข้างบนเนี่ยเอื้อมไม่ถึงอ่ะตัวเตี้ย อ่ะ
เดี๋ยวหยิบให้
นี่แกหยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อยดีมากหยิบให้หน่อย
เดี๋ยวก่อนสิเอาของไปบังก่อน
จะเอาอะไรไปไปอีกอะของเราแทบจะไม่มีแล้วนะเนี่ยดูสิ
นี่เดี๋ยวมันเข้ามาได้ทำไงอ่ะ
ก็ต้องหาของมาบังสิแต่ของเราไม่มีอะเนี่ยจะเอาของอะไรมาบังเนี่ยฉันถามหน่อย
เอ็งก็เสกเอาดิเอ็งเสกได้อ่ะเจ้าหมี
เออว่ะใช่ใช่ใช่ฉันเสกได้ที่ว่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันจะเสกให้ดูมาบังแล้วบังแล้วเอาตู้เสื้อผ้ามาบังเฮ้ยไม่ใช่ดิเครื่องซักผ้ามาบัง <laughs> นี่
โอ้โหมีเยอะจังน่าจะได้นะอย่างเงี้ย
นี่เอาโซฟามาบังด้วยเลยนี่เดี๋ยวฉันเล่นอะไรให้ดู
เล่นอะไรอ่ะว้า
นี่เปิดประตูแล้ว <laughs> เป็นไงล่ะฉันเปิดประตูแล้วมันเข้ามาไม่ได้ละ
เปิดประตูมาทำไมล่ะ
ฉันเอาของมาบังไว้เยอะเลย
เจ้าหมีทำอะไรเนี่ยปิดประตูสิ
จะปิดทำไมล่ะฉันเอาของมาบังแล้วเนี่ยนับรองมันไม่เข้ามันเข้ามาไม่ได้แน่นอนดูสิ
โอ้ ดูดิมันจะพังแล้วเนี่ย
ไม่พังหรอกมันเข้ามาไม่ได้ดอกเชื่อฉันสิเนี่ยดูสิแม้มันติดอยู่ข้างนอกเนี่ย <laughs>
แน่ใจเหรอ
แน่สิดูสิมันเข้ามาไม่ได้หรอกแย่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 
นี่มองหน้าฉันคือเราจะเปิดประตูทำไมเราไม่เข้าใจ
เอ้าถ้าเราไม่เปิดประตูมันก็ไม่สนุกกะสิที่ดูหน้ามันสิมันอยากเข้ามาแต่มันเข้ามาไม่ได้ดูสินั่นตลกแค่ไหนเนี่ย <laughs>
งอดูปากมันสิน่ากลัว
ว่างๆก็หัดไปดัดฟันมั่งนะฟันเละเทะขนาดเนี้ยยิ้มก็ไม่สวยหรอกดูสิ <laughs>
มันเหมือนแมวดำเลยอ่ะตัวเนี้ย
ใช่มันเหมือนแมวดำเลยแต่มันไม่ใช่แมวดำไงมันคือหมาดำแกเป็นหมาดำเนี่ยแกมีเก้าชีวิตเหมือนแมวดำเปล่า <laughs>
นี่ เราถอยก่อนนะเรากลัว
ไอ้จะถอยทำไมล่ะก็อยู่ด้วยกันสิเนี่ยมันบุกเข้ามาไม่ได้หรอกดูสิที่อยากเข้ามานะสินี่ถ้าแกเข้ามาได้นะฉันจะเอากระดูกให้แกกินด้วย
กระดูกเองอะสิ
เย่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 กระดูกแกไงเจ้าลูกชิ้นไอ้หอมไอ้เสียบผีไอ้เหลือแต่โครงกระดูกนี่แก ถ้าแกเข้ามานะแกกินไอ้ลูกชิ้นนี้ก่อนเลย
แน่
อาหารแกไม่ใช่เหรออะไรเล่า
กินเจ้าหมีก่อนเลย
กินแกโครงกระดูกดูสินะ
ดิ
ดูฉัน ทำอะไรเนี่ยนี่แกทำอะไรฮะไอ้
อ้าว
แกฆ่าฉันทำไมมา
เจ้าหมีตายได้ไงอ่ะ
ยังจะมาถามอีกว่าตายได้ยังไงอ่ะก็เป็นเพราะแกไง
ฉันจะขยับแกล้งเองเฉยๆอ้าว เองก็ตายไปด้วย <laughs> โอ้ไม่ อะไรเนี่ยทั้งคู่เล่นอะไรกันเนี่ยทำไมเราสนุกอยู่คนเดียวเลยอ่ะบ๊ายบายไปแล้ว เจ้าหมาดำมันไม่ปล่อยเราไปเลยอ่ะ
ดูสิมันวิ่งได้อยู่เลยเนี่ยดูสิอ่ะ
เจ้าหมีพอเองอ่ะเปิดประตูให้มันเข้ามาเนี่ยดูสิ
เป็นเพราะแกแหละฉันแค่เปิดประตูแต่ฉันเอาของมากั้นแต่แกเอาของออกทำไมว้ายว้ายดูมันกระโดดสิว้าย
อ๋อ โอ้ กระโดดได้ไงอ่ะ
มันกระโดดได้ด้วยดูสิ
มันจะงับเองแน่ๆเลยเจ้าหมี
แกไปตรงโน้นสิไปงับไอ้เจ้าลูกชิ้นนั่นสิไอ้พอไม่เสียบผีตรงนั้นน่ะไอ้เดี๋ยวมาหาฉันนี่ไปเดี๋ยวนี้เลย
เงอ ทุกคนก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะว้ายอย่าลืมกด Subscribe กันและกดกระดิ่งกันด้วย
ดูสิ วายวาย
ไปก่อนแล้วบาย ลงหนีไปก่อนแล้ว นี่แหละตีมันตีมันตีมัน
ไปด้วยรอด้วยรอด้วยรอด้วยไปด้วยวิ่ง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 
ตีมัน ตีมัน วิ่งแล้ววิ่งดีวิ่งอีก
ตีมันตีมันตีมัน ใจด้วย ไม่เอากลัวแล้วกลัวแล้ว ว้ายว้ายเป็นไปไหนเนาะอยู่ข้างหน้า ไม่